สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูแปลงมะละกอที่ค่อนข้างจัดว่าพิเศษเลยนะ จัดว่าพิเศษเลย แปลงนี้นะครับของพี่สุรัตน์นะครับอยู่ที่จังหวัดลำปางอายุก็4 เดือนกว่าๆละนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนลูกหูลูกตา สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ คือแปลงเนี้ย ไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่าเชื้อราเลย ตั้งแต่แรกปลูกมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เชื้อราไม่ได้เป็นเลย พี่เขาก็อยากเจอนะว่าเชื้อรามันเป็นยังไง แต่ผมว่าอย่าเจอดีกว่า มาดูความลับของเขากันไหม ว่าความลับมันคืออะไร นอกจากการฉีดยาฮอร์โมนนะครับ รายอาทิตย์ทุกอาทิตย์อย่างตามตารางเป๊ะๆแล้วนะคือพี่เขา ฉีดตามตารางเป๊ะๆเลยให้ใส่อะไรเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยนะครับ ผมก็เซตยาไว้ให้เรียบร้อยทีนี้มันมีปัจจัยที่มันมากกว่านั้น มันเป็นเคล็ดลับเลย และเป็นเคล็ดลับที่ทำให้มะละกอผ่าแล้งประสบความสำเร็จด้วยของพี่เขาลูกเต็มต้นนะเดี๋ยวไปดูนะนี่ได้ขายช่วงแพงมากๆเลย มาดูกันเลยนี่เลย ทุกท่านเห็นไหมครับ พื้นเขานะก็ใช้ระบบน้ำหยดธรรมดาจริงๆแปลงนี้ร่องนะยกผิดด้วยซ้ำกลายเป็นร่องมัน <laughs> คือพี่เขายกร่องแล้วก็ไปเที่ยว นะกลับมารถไถจัดเต็มเลยโอ้โหงานเข้าก็เลยต้องปลูกล้มก็ไม่ได้เพราะรถไถไม่มีคิวแล้ว ผมอยากให้ดูนะครับการระบายน้ำที่ดินของเขาเห็นไหม น้ำหยดซึมลงไป ไม่มีการไหลออกนอกพื้นที่นะครับหยดลงดินแล้วก็ซึมหายไปในดินทันทีเลยนี่ไม่ใช่แค่หยดครั้งแรกหรือดินแห้งนะนี่ดินเปียกๆอยู่นะ แล้วมันก็ ซึมลงไปในดินชุ่มฉ่ำจนพื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นมอสเป็นเฟิร์นเป็นมอสอะไรแล้วนี่คือความชุ่มชื้นขนาดไหนอะ การระบายอากาศขนาดไหนอะ การที่มันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยพวกมอสพวกอะไรพวกนี้ได้นะครับก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เปียกแฉะอย่างเดียวไม่ใช่นะครับคือมันต้องมีการถ่ายเทอากาศ ดินมันจะต้องถ่ายเทอากาศได้แบบ โอเคอ่ะมันต้องทำมันต้องโฟลว์อ่ะดินมันต้องโปร่งมันต้องถ่ายเทอากาศได้ดีซึมน้ำได้ดี สภาพดินเขาเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่มีพวกนี้เข้ามานะครับความลับก็คือการทำให้ดินมันร่วนซุยแล้วก็นุ่มนั่นเองนะครับหลายพื้นที่นะครับโหดินแข็งปักแข็งโป๊กเลยนะครับผมก็จะบอกเขาว่าให้เอาหาอะไรมาปรับสภาพดินโอเคเฉลยก็ได้นะครับแปลงนี้ใช้อาลูก้า ปล่อยไปตามระบบน้ำเองแค่ปล่อยไปตามน้ำหยดเองนะ อันนี้คือไม่ได้แบบฉีดลาดทุกอนูนะไม่ได้ฉีดลาดทุกอนู นี่แค่ปล่อยไปกับระบบน้ำหยดเองนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาซึมไปอะไรนะครับอาลูก้ามันคืออะไรอาลูก้ามันคือ เป็น humic นะครับจากต่างประเทศนะครับ humic มันทำอะไรล่ะ humic มัน ถามว่า humic มันไม่มี สรรพคุณแน่ชัดในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับแต่ก็มัน ช่วยให้ เขาเรียกอะไร ดินมันร่วนแล้วกัน มันนุ่มขึ้น มันร่วนซุยขึ้น ทางหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกมันจะไปใส่ประจุบวกทำให้ดินมันนุ่มขึ้นร่วนขึ้นอะไรเงี้ยก็ เอาเป็นว่าทำให้ดินมันนุ่มแล้วก็ร่วนขึ้น แล้วก็ ปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่มันเห็นผลคาตาเลยนะครับ ก็ดินระบายอากาศได้ดี การหมักหมมเชื้อโรคในดินก็ไม่มีเชื้อราก็ไม่ค่อยมีอากาศถ่ายเทเข้าได้ ก็มาดูแปลงเห็นไหมครับ อันนี้ก็ถ่ายไปก็ประมาณอาทิตย์ก่อนนะก็ติดลูกนะ เห็นเชื้อราสักใบไหมไม่มีนะครับใบตั้งโดเดที่ลำปางนี่ร้อนมากๆนะครับร้อนมากๆนะครับ ก็ ของคุณพี่เขาภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราคุณพี่เขาเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อน นะฮะระบบน้ำหยดธรรมดาผ่าแล้งลูกติดกระจาย ประมาณนี้ โอเคไหม ที่สำคัญนะครับแปลงนี้ก็ฉีดยาฮอร์โมน ตามตารางอ่ะจัดว่าตามตารางอ่ะ โอ้โหฝนตกนี่เหมือนจะฉีด ตามตารางฉันจะฉีดกลางฝนเขาจะทำขนาดนั้นเลยนะผมก็บอกไม่ต้องขนาดนั้นรอฝนหยุดก่อนก็ได้โอ้เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ผมตามเวลาเป๊ะๆฝนตก ขนาดนั้นเลยนะครับ อลังการ โอเค ปีนี้นะครับสำหรับลูกสวนที่จะปลูกใหม่นะสำหรับลูกสวนที่จะปลูกใหม่รุ่นเดือน ที่กำลังจะปลูกเนี่ยแหละ พฤษภามิถุนากรกฎายาวยันปีหน้าไร่สีทองเรารับลูกสวนนะครับรับลูกสวนก็ติดต่อเข้ามาได้ หาช่องทางติดต่อผมเองแล้วกัน <laughs> พยายามหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับ